นี่ผมแกะ support แล้วครับ โอ้โห แต่ก็เป็นงานแรกๆทำให้ผมรู้ต้องระวังเลยผมเอาน้ำแบบแรงๆฉีด เรซินออกเลย เนี่ยดู อืม ที่บ้านยังชอบเลยครับ อืม เนี่ย ต้องนูนอย่างเงี้ยแม่บอกต้องนูนอย่างนี้เลยเนาะนี่เห็นนะ ของรัชกาลที่เก้าอะ เห็นแว่นเห็นดินสอไหม เอางานปั้น ใส่เหมือนเอางานปั้นใส่เข้าไป พระเจ้าตากนี่เหมือนแค่เป็นรอยต้องนูนนี้แม่บอกต้องนูนนี้ <laughs> เหมือนแม่เป็นผู้จัดการเลยครับเนี่ยโอเคครับถ้าห้างทองสนใจ ติดต่อมานะครับแหวนองค์รัชกาลที่เก้าเดี๋ยวผม จะปิดทองคำแท้เดี๋ยวตั้งทองคำแท้ ปิดแล้วก็ลงยาสี โอเคครับสนใจแหวนติดต่อมานะครับ แต่ถ้าเกิดไม่อยากลงยาไม่อยากอะไรก็ ผมก็จะทำมีทองมีเงิน อาจจะไม่ ผมก็ไม่มีตังค์ <laughs> ปิดทองคำแท้ หรือพ่นสีทองสีเงินอ่ะตั้งใจและปิดทองคำแท้ แหวนเนี้ยชัดเจนสุดงานต้นแบบเนี้ยแว่นชัดเจนสุดผมเอาน้ำแรงๆฉีดแว่น แหวนนี้ แว่นหลุดผมว่าน้ำแรงฉีดแว่นหลุดไปเห็นแค่โครงแว่นเฉยๆนะครับถ้าไม่คิดมากก็ติดต่อมาได้ครับ แล้วก็มีแหวนนี้ แหวนนี้ ก็มีแว่นนะ มีแว่นนะ โอเคมีสองแหวนที่มีแว่นอีกแหวนหนึ่งแหวนหลุดไปผมเอาน้ำฉีดแรงจัด <laughs> โอเคครับถ้าไม่คิดมากติดต่อมานะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงขอให้องค์รอเก้าคุ้มครองทุกคนนะครับถ้าห้างทองสนใจไฟล์อยู่ที่หมื่นห้านะครับ เพื่อไปหล่อเป็นแว็กแล้วเข้าลงหล่อจิวเวลรี่เลยพอคุณฉายมาเป็นแว็กนี้ปุ๊บคุณก็เข้าติดเชิงเทียนแล้วเข้าเครื่องจิวเวลรี่เลยหรือไม่ต้องเครื่องจิวเวลรี่เลย ก็แค่เชิงเทียน แต่เครื่องจิวเวลรี่มันจะมีแรงเหวี่ยงไหม มีตัวเหวี่ยงหรืออะไรสักอย่างตัวหมุนนะ ผมไม่เข้าใจผมผมไม่ใช่ไม่เคยมีเครื่องหล่อจิวเวลรี่แต่ว่า ออกมาได้อย่างนี้เลยแบบว่า หล่อแล้วออกมาได้อย่างนี้ทุกซอกทุกมุมเลยอะไรเงี้ย จะเล็กขนาดไหนก็ออกมาได้หมดเครื่องหล่อจิวเวลรี่นะขอให้คุณมีขี้ผึ้งมีแว็กเข้าไปในเครื่องอ่ะ ก็จะออกมาอย่างนั้นเลยเนี่ยครับ ถ้าลงหล่อ จิวเวลรี่หรือห้างทองสนใจก็ขอบูชาไฟล์ผมไปแล้ว พอได้ไฟล์แล้วคุณก็เข้าเครื่องไปฉายเป็นแว็กแว็กก็คือขี้ผึ้งเพื่อไปเข้า หล่อจิวเวลรี่นะครับไฟล์อยู่ที่หมื่นห้านะครับหรือ ไม่ใช่ห้างทองหรือคนธรรมดา ไม่ใช่ห้างทองหรือไม่ใช่โรงหล่อจิวเวลรี่ขอบูชาแหวนธรรมดาผมได้ผมจะปิดทองคำแท้ให้นะครับแล้วก็ลงยาสี โอเคครับขอจบกระบวนการงานต้นแบบครับเดี๋ยวมาปิดทองกันแล้วก็ ลงยาสีแล้วทองยังไม่มีเลย <laughs> เมื่อไหร่งานจะเสร็จเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวดูงานครับสนใจงานสนใจไฟล์ติดต่อมานะครับไปองค์เก้าคุ้มครองครับขอจบงานแล้วครับโอ้เล็กมากดูนึกไฟโอ้ โอ้แล้วก็เห็นชัดเจนเลย <laughs> คราวนี้นูนต้องนูนอย่างนี้แล้วแม่บอกนูนต้องนูนอย่างนี้แล้ว ใครสนใจงานสนใจไฟล์ติดต่อมานะครับอยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับเตลาพุทธศิลป์สามดีครูโน๊ตลพบุรี รับสอนรับงานศิลปะครับไปแล้วโอ้อยู่กับทุ่งนาภูเขาเลยมาโพส องค์รอเก้า <laughs> สูดอากาศ ไปแล้ว <laughs> ตื่นมา เสร็จแต่เมื่อคืนแล้วเหลืออีกแค่ อะไรห้าเปอร์เซ็นต์งานก็เสร็จแล้ว คอยไม่ได้เผลอหลับไปตอนไหนวะเนี่ยตื่นมาอ้าวงานยังค้างอยู่นี่หว่าก็เนี่ยมาล้างเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บเครื่องไงครับขอองค์ละเก้าคุ้มครองนะครับอยู่แล้วร้านพุทธศิลป์สามดีครูโน๊ตลพบุรีรับสอนรับงานศิลปะศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด ห้า สี่ เก้า สาม ห้าไม่เก่งจะทำให้ดีสุดครับไปแล้ว